หลวงพี่ก็มีฉันสมุนไพรด้วย
ออของดอกเตอร์
ครับ
ใช้ของดอกเตอร์
ครับ
ขับถ่ายดี
ครับ อ่า ครับ
ขับถ่ายดีแล้วก็ระบบมันก็ดีนะนะโยมนะมัน
ครับมันรู้สึกว่าหลังจากฉันยาแล้วเส้นเอ็นอะไรพวกนี้มันเป็นยังไงบ้าง
มันก็จะไม่ปวดมันมันก็ไม่มันก็ไม่ปวดมันก็จะ
ไม่ปวดใช่ไหมครับ อืม
ทุเลามันก็ดีอะกับถ่ายเวลาพอเส้นท้องมันไม่ตึงพอถ่ายมันถ่ายคล่องใช่ไหมเส้นมันก็จะหย่อนหมดครับ
ครับ เอออ๋อ เส้นท้องก็คือไม่มีตึงแล้ว
มันไม่ตึงเลยโยมมันก็นิ่ม
ครับ เมื่อก่อนคือตึง
นิ่ม มันตึง
ตึงแข็งเป็นดานเลยไหม
ใช่ดังประมาณนั้นนะโยม
อ๋อ แต่ตอนนี้ดานไม่มีแล้ว
ไม่มีต้อง
คือกดดูแล้วนิ่ม
ใช่อะ
พอท้องมันแข็งแล้วก็ขับถ่ายไม่ออกด้วย
ไม่ออกด้วย
อ่า แล้วก็เหมือนหน้าท้องมันเป็นดานเกร็งแข็ง
ใช่แข็ง
อืม แล้วมีการปวด
เริ่มปวด
เริ่มปวด
วันไหนถ้าถ้าไม่ได้ถ่ายนี่เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
มันจะเริ่มตึง
ครับ
ปวด
ตึงปวด
ตรงน่องก่อนตรงน่องพอน่องขึ้นมาก็มันจะไล่มาเรื่อยๆแต่พอถ่ายพอพอได้กลับถ่ายออกแล้วอาการนี้ก็ไม่มี
อ๋อ อ๋อ
อาการนี้มันก็จะโล่งมัน
ก็เส้นเอ็นก็จะหย่อนลง
ใช่หย่อนลง
อืม
แล้วมันก็มันก็ดีขึ้น
ครับ แต่ตอนหลังหลังพระอาจารย์ทาน เค เอส นี่การขับถ่ายเป็นไงบ้างครับ
ดีมากโยมเลยดีมากเลย
ดีมากเลยอ่าฮะ
อาตมาก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไม่ได้ฉันสองมื้อนะ
ครับ
ไอยาของด็อกเตอร์
ครับ
อาตมาฉันมื้อเดียวนะ
ครับ
ถ่ายสามรอบแต่ถ้าเกิดว่าฉันสองมื้อเนี่ย
<laughs> ถ่ายทั้งวัน
อาตมาว่าทั้งวันแน่เลยอาตมาว่าเอาแค่มื้อเดียวพอ
<laughs> แค่มือเดียว อืม
มื้อเดียวถ่ายดีบ้างครับก็ตอนเช้าหนึ่งรอบ
ถ่ายดี ครับ
ก่อนจะไปบิณฑบาตอีกหนึ่งรอบ
ครับ
แล้วหลังกลับจากบิณฑบาตอีกหนึ่งรอบสามรอบพอดี
อืมครับ
เป็นสามรอบ
อ๋อก็ถ่ายแล้วรู้สึกโล่งสบาย
มันก็ มันก็โล่งสบายอ่ะมันโล่งอ่ะ
ครับ แล้วอาการที่ตึงแข็งในท้องก็
ไม่ถึงเอา
ไม่มีแล้ว
นิ่ม
นิ่มไปแล้วท้องนิ่มเลย
ท้องนิ่ม นิ่มเลย
อืม
ไม่แข็งไม่อะไรเลยแต่ก่อนเป็นตะคริวนะ
แต่ก่อนเป็นตะคริวด้วย
พอดอนดอนบ้าคิว
ครับ
คิวขึ้นท้องท้องแข็ง
ตะคริวขึ้น เอ่อ ปกติตะคริวขึ้นตอนไหน เช้ากลางวันเย็นหรือตอนนอนตอนกลางคืน
นอน ใช่
ครับ
พลิกไปพลิกมาตะคริวขึ้น
พลิกไปพลิกมา อ่าฮะ แล้วตอนนี้ตะคริวไม่พลิก
ไม่มี ไม่มีโยม
อ่าฮะ
ตะคริวไม่มีแต่ก่อนนี่มันจะมามันจะมาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วตะคริว
อ่า อ๋อ เดี๋ยวนี้ตะคริวไม่มีเลย
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วโยม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ตั้งแต่ฉันยาด็อกเตอร์ไปเนี่ยไม่มีแล้ว
พวก เค เอส เถาวัลย์เปรียง
ใช่ใช่ใช่ไม่มีไม่มี
ก็ตะคริวไม่มีเลย แล้วการไหลเวียนเลือดอะไรพวกนี้ก็ดีขึ้น
ใช่โยมดีมาก